ครั้งนี้จะต่างจากครั้งอื่นครับ เพราะว่าเรามาเปิดกันที่ชั้น 6 เลย มีของลดราคาเต็มเลย ตัว 200 เองอะ่ะยังเคยเห็นตัวเนี้ยตัวพันกว่าเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันทีละตัวครับ ซึ่งตัวเนี้ยผมตั้งใจว่าจะแจกนะครับ ว้าว อะไรเนี่ย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องช่ำชองนะฮะ แล้วก็ในวันนี้เรามากับ arttoy เต็มเลย ซึ่งเราได้ arttoy เนี่ยพวกนี้นะ เยอะมาก 1 2 3 4 5 6 7 อย่าง เราได้มาจากงาน Clearance Sale ที่สะพานเหล็กนะครับ ซึ่งเราไปสะพานเหล็กมาที่ชั้น 6 ของสะพานเหล็กวันนั้นนะครับ มันมีงาน Clearance Sale อยู่เนาะซึ่งเขาได้เอาพวกสินค้าพวกเนี้ยมาลดราคาแบบว่าลดเยอะมากจากไอ arttoy บางอย่างเนี่ยกล่องละ 400-500 ก็ลดเหลือ 200-300 เองเนาะเราไปดูบรรยากาศงานกันดีกว่าครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องช่ำชองนะฮะนี่เปิดคลิปอย่างนี้มีโมเดลฟิกเกอร์อย่างนี้ให้ทายผมอยู่ไหน อยู่สะพานเหล็กนะฮะอีกแล้ว แล้วก็ครั้งนี้จะต่างจากครั้งอื่นครับ เพราะว่าเรามาเปิดกันที่ชั้น 6 เลย ชั้น 6 โอ้ตอนนี้น่าจะมีตลาดขายลดราคาอยู่นะเนี่ยมีของลดราคาเต็มเลย ที่เขามาตั้งบูธตรงนี้นะครับ ชั้น 6 เราก็มาดูตรงนี้แหละ วันนี้ที่สะพานเหล็กชั้น 6 นะครับ มีเมกา Clearance Sale นี่มันก็จะมีพวกของเซลล์มาขายด้วย นี่ฟิกเกอร์จากชาเมนคิงโอ้ยอันนี้ก็มีฮะ แต่ผมไม่แน่ใจ อ๋อ ของ Q Posket เหรอ ข้างใน เป็นทันจิโร่ท่านี้ 900 บาท ก็มีหลายอย่างเลยนะ ที่ร้านค้าเอามา clearance กันวันนี้ เราก็จะมาดูกันว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้างนะ นี่ลาบูบู ลาบูบูอวกาศ ผมไม่เคยเห็นนะ เพราะว่าส่วนตัวไม่ได้เก็บลาบูบู ก็น่ารักดีโอ้ยน้องเป็ดนี่เหลือ 450 เอง กล่องยับนิดนึงนะฮะ แต่ว่าราคาถือว่าโอเคเลยเนี่ยเคยเห็นตัวเนี้ยตัวพันกว่าเลยนะ นี่ แจกผู้ชมช่องดีกว่า ถ้าใครมาคอมเมนต์ ตัวละ 50 เอง นี่เป็นชุดของ Baby T เวอร์ชัน3 นะ ผมเปิดมาแล้ว 2 ตัว แล้วก็เปิดชุดไปแล้วหนึ่ง แต่ตอนนั้นนะที่ผมไปเปิดในช่องอ่ะ ผมซื้อมาตั้งแบบ 8-90 อุ้ย ดูชุดดิ มันไม่น่าจะมีแค่นี้เนาะ เราเคยเปิดอะมันได้เยอะกว่านี้ นี่แล้วร้านนี้มีนี่ด้วยทุกคน Baby T น่าจะเป็นเวอร์ชันมีซิปป่ะครับอันนี้ ตัว 200 เองอ่ะ โอ้โห ตอนที่ผมไปจุ่มในช่องนี่ซื้อมาตั้ง 300-400 อันนี้ แต่ว่าเขาจุ่มไปแล้วนะ ได้ตัวนี้ได้ตัวแกะ ถ้าใครอยากได้ตัวแกะก็ถือว่าคุ้มนะครับ เพราะว่า 200 บาทได้เลย อันนี้ยังไม่จุ่ม 200 บาท แล้วเรามาดูอีกอันนึงนี่เหรอ โอ้ น่ารักเนาะ 12 นักสัตว์ อันนี้เป็นตัวม้ามั้ง คือ น้องตัวแบบว่าขนฟูอ้วนน่ารักมากอ่ะ เนี่ยดูดิ ขนแบบหนาตึบ ชีวิตชอ <laughs> เขาก็แปลไทยให้เรานะ <laughs> แต่ว่า <laughs> มันไม่ตรงเท่าไหร่ อันนี้น้องไลล่าที่เราเคยเปิดไป กล่องเท่าไหร่เนาะนักสัตว์เนี่ย น่าจะ 400-500 อยู่นะ แต่ว่าน้องขนฟูมากเลย น้องๆหนูๆมาแบบตามซื้อซีรีส์นี้กันได้นะ ร้านนี้คือแบบมี Baby Three เยอะมาก น่าจะครบแบบทุกเวอร์ชันแล้ว เวอร์ชันผลไม้ก็มี แต่ว่าผมยังไม่ได้เปิดนะอันนี้ เปิดเวอร์ชัน1 2 3 เวอร์ชัน10ไป นี่เวอร์ชัน3ที่เราซื้อชุดมาเมื่อกี้ โอ้ร้านนี้ ของเยอะอยู่นะ มีแต่ของแบบแหล่ๆนี่ 990 เอง Powerpuff Girl แล้วก็มีตัวนี้ครับ นี่ Baby Three 400% สุ่มละ 1,900 โอ้ 400% ก็คือตัวใหญ่ประมาณเนี้ย ตัวใหญ่เท่าลาบูบูตัวนี้ โอ้ มีนี้ด้วยครับ Pop Cube มันจะมาตั้งต่อกันได้ อันนี้คือยกบล็อกเลยนะเนี่ย 2,500 มีทั้งหมด 10 ตัว ตกตัวละ 250 น่ารักดีนะ กล่องหนักมากด้วยเนี่ย โอ้ย มีหลายซีรีส์เว้ย เนาะโอ้ย อันนี้น่ารักอ่ะ
นี่หนึ่งนี่สอง
อ๋อ มี3บล็อกอย่างนี้ ไปดูช่อง Labi Diary ได้ครับ เขาเปิดโชว์อยู่อันนี้ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ ผมว่ามันโอเคมากเลยนะ ที่เขาแบบว่ามา clearance กันอย่างนี้ คือของราคาถูกเพียบเลย อย่างน้อยผมก็ได้นี่มาแล้ว ชุดเอาไป แจกสัก2ตัว ถ้าใครน้องคนไหนมี Baby Three เวอร์ชัน3 แล้วแบบยังไม่มีชุดอะเดี๋ยวผมแจกสัก2ตัวเนาะ แล้วขอไปถ่ายสัก2ตัว และเราก็กลับมาณจุดนี้ครับ ซึ่งมันเกิดอะไรขึ้นจริงๆผมไปถ่ายชั้น 5 4 3 2 1 ผมไปถ่ายทุกชั้นเลยนะ เหมือนคลิปแล้วๆที่ผมเคยถ่ายมาเนาะ ไปสะพานเหล็กเคยดูคลิปยาวผมกันแล้วเนาะ ทีเนี้ยกลับมาบ้านเอาเมมเสียบคอม เอาไฟล์ลงได้แค่ประมาณ10ไฟล์ก็เท่าที่เห็นนะฮะ เมื่อกี้ไฟล์เสียหมดเลย ซึ่งไม่สามารถกู้คืนได้ กู้คืนมาก็เป็นภาพแบบปุ๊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 บแบบว่า error มากๆ ผมก็ทำใจแล้วว่าผมจะไม่ได้มันคืน แต่ไม่เป็นไรเราก็มาทำคลิปเปิด arttoy ก็ได้นะ เดี๋ยวรอบหน้าเราไปถ่ายมาให้ดูใหม่ เดี๋ยว ไปปลายเดือนตุลาผมไปอีกรอบนึง เดี๋ยวผมไปสะพานเหล็กไปถ่ายมาให้ดูอีกรอบเนาะ รอติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูกันก่อนว่าผมได้อะไรมาจากในงานมั่ง ก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันทีละตัวนะครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าสองตัวนี้ไม่ได้จากงาน clearance เนาะ เพราะว่ามันเป็นคอใหม่ มันไม่ได้ลดราคาอะไรมากมายนะ แต่ในตรง clearance ก็มีขาย แต่มันไม่ได้ลดราคา <laughs> ซึ่งเราได้มาในราคาเต็ม เดี๋ยวเราจะเริ่มเปิดกันทีละตัวนะ
A few moments later.
เริ่มที่คอใหม่ล่าสุดของ Baby T ครับ Baby T มาการองครับ ตัวนี้ก็จะเป็นน้องกระต่ายหมดเลย เหมือนหน้าปกอย่างนี้ฮะนี่ด้านนี้ 20 ตัว <laughs> บอกเลยว่าเยอะมากๆแล้วมันมีชุดมาให้ด้วยเหรอ
มีชุดมาให้ด้วยนะ
ต้องใส่ชุดเองใช่ไหมในนี้
ไม่รู้เปิดดู
เดี๋ยวลองเปิดดูกันมา 1 2 3 แกะดู กล่องไม่ต้องไปสนนะฮะ จริงๆ ทุกคนดูดิ Baby T ก็คือเด็ก 3 ขวบ เดี๋ยวมีกล่องหนึ่งภาษาไทยเหมือนกันอย่างฮาเชดเราจะไม่ดูการ์ด เราจะดูตัวกันเลยเนาะ
เออจับ
ฟุ๊บ
จับเนาะ
มันเป็นกระต่ายทุกตัวเว้ย แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราจะได้ชุดอะไรสีอะไร 1 2 3โอ้สีชมพู นี
เห็นไหมมีชุดมา
่ น้องมีชุดมาด้วย แต่ว่าต้องบอกว่า น้องเขาหน้าตา หัวเขาเล็กลงนะ มันไม่เหมือน Baby T V1 V2 เนาะที่จะเป็นหัวใหญ่ๆ อันนี้หัวน้องเล็กลง แล้วก็ตัวเล็กกว่า V3 ด้วย แต่ว่าพิเศษคือน้องเขาจะมีเสื้อมา ตัวนี้สีชมพู ชุดก็ชมพู ขยับตาได้ นี่ขยับตาได้ ตาเหลมองซ้าย มองขวา นะ ขยับได้หมดเลย
เหมือนลาบูบูไงมันเป็นพวงกุญแจอันเนี้ย
ก็คือสีมีทั้งหมดเท่านี้ทุกคน แต่ชุดอะ ก็ต้องสุ่มอีก คือสุ่มในสุ่ม เรามาดูการ์ดกันดีกว่า นี่เห็นไหม นี่การ์ดบอกว่าได้ตัวนี้นะ มาการอง สีก็น่ารักดีนะ สีแบบมาการองเลย ตัวนี้ Baby T สีโอเคเลยนะ เราได้สีชมพูก็ ถือว่า success นี่ดัดหูได้ มันเป็นลวดนะ แต่ว่าดัดถึงขนาดหูตกไม่ได้ครับ มันก็พอจะดัดไปข้างหน้าไปข้างหลังอะไรเงี้ยได้อยู่เนาะ แต่ว่าถ้าได้ตัวหูตกอะทุกคนมันคือ
มีพวงกุญแจค่ะ
secret ครับ เห็นไหมเนี่ยตัวหูตกคือ secret ซึ่งน้องตัวเนี้ยแถมพวงกุญแจมาให้ด้วย นี่พวงกุญแจเป็นภาษาจีนข้างหลังมีคำว่า Baby T อย่างนี้นะครับ โอเคผ่านไปตัวแรก น้องคนนี้นะครับเป็น Baby T นะฮะ แต่ว่าเป็น Baby T นักสัตว์ อ่านว่าอะไร
12 ชอ
12 ชีวิตชอ What the fuck มีทั้งหมด 12 แบบแล้วก็1 secret ครับ ที่ผมชอบที่สุดคือไม่มีแพนด้า ผมไม่ชอบตัวแพนด้าเลยผมได้มาเยอะมาก ซีรีส์นี้ไม่มีแพนด้านะมีไก่ มีหมี มีแกะ มีอะไรคล้ายๆเดิมมาแหละ มีลิงด้วย ผมอยากได้ลิง แล้วผมไปเห็นตัวจริงน้องมาแล้วด้วย น้องจะแบบว่าอ้วนขนฟูมาก อ้วนกว่า Baby T V3 ที่มีตัวมา
นี่ไงได้ตัวอะไร
อ๋อ ผมอยากได้ลิง เพราะว่ามันเป็นปีเกิดผม ผมเกิดปีวอกนะครับ นี่ มาเปิดเลย เธอก็อยากได้ปีเกิดเธอใช่ไหมงั้นเรามาแข่งกัน
ใช่
จะได้ตัวไหน เราไม่ดูการ์ดครับเรามาดูตัวกันเลย โห ใหญ่มากอ่ะ จับหูดูก่อน โอ้โหหูแหลมจบเลยหุยหรือว่าจะได้มังกร มีความเสี่ยงที่จะเป็นมังกรมาก หูเขาสั้นๆอ่ะ ใช่ไหมอ้าววัวเหรอ <laughs> ข้างหลังมี <laughs> spoil อ่ะการ์ดเธอเอามาโชว์หน้ากล้องโอ้ได้วัวทุกคนผมโดน spoil ทุกคน เรียบร้อยเลย
มีสองฝั่ง
ไอ้บ้าแล้วโอ้ยน่ารักอ่ะอุ้ยน้องนั่งมาเหรอ
เออ
ฮะ
น้องนั่ง
เราได้วัวครับเป็นตาลำไยแล้วน้องนั่งซึ่งสีแม่งคล้ายแพนด้ามากเราบอกว่า <laughs> ก็บอกว่าไม่อยากได้แพนด้าแต่ได้วัวที่สีเหมือนแพนด้ามากน้องนั่งมานะเนี่ย ดูดิน่ารักนะ
ไอ้สีเหลืองคืออะไรขนอะไรตรงนั้น
ขนอะไรไหนสีเหลืองไหน
อ๋อท้องมัน
ทองมันดิ
เหมือนใส่กางเกงในเลย
เฮ้ยไม่ใช่ อุ้ยน้องน่ารักนะน้องเป็นแบบว่านั่งได้ทุกคนนั่งบนมือได้ตั้งได้ของแท้ มีคนบอกว่าของปลอมตั้งไม่ได้ <laughs> Baby Three V2 กูยับเลยคลิป short ไปดูกันได้นะคนดูไม่400,000 คนมาบอกปลอมแล้ว200,000 คน นี่อันนี้น้องช้าง Baby Three V
เหลืองเหมือนกัน
อุ้ยหน้าเหมือนกันเลยทุกคนแต่ว่าตรงแก้มน้องตัวเนี้ยเป็นสตรอเบอรี่อันนี้เป็นหัวใจ
คิดว่ามันจะเปลี่ยนกันได้ไหม
เปลี่ยนได้ครับมันไซส์เดียวกันนะไม่ลงทุนเลย น่ารักดี นี่หลังจากเราเปิด Baby Three ไปแล้วครับนี่คือ สุ่มชุดน้อง Baby Three นะซึ่งมันไม่ได้มีแค่10ตัวข้างหลังนี้นะครับผมซื้อมาเยอะมากเพราะว่าผมไปซื้อในงานลดราคาเว้ยแม่งอันละ50 บาทเองผมอะเคยซื้อชุด Baby Three มาแล้วซื้อมา2ตัวตัวละ100 บาทซึ่งแพงมากแต่เนี่ยโอ้โหผมได้มา2เท่าเลยซึ่งในวันนี้ผมเคยได้ชุดนี้ไปผมจะมาสุ่มอีก2ตัว นะแล้วอีก2ตัวเนี้ยผมจะแจกรอติดตามในคลิป short ผมได้เลยว่าผมจะแจกยังไงเนาะติดตามช่องผมไว้นะแล้วก็ติดตาม short ด้วยจะลงหลังจากที่คลิปนี้ลงแหละนะว่ากติกาเป็นยังไงเราเอามาสุ่มชุด Baby Three ตัวแรกกันนะครับจะได้ตัวไหนอันนี้ใส่ได้กับเฉพาะ V3 นะทุกคน V3 ก็คือตัวที่มันยืนอย่างนี้ไม่ใช่ตัวนั่งนะ ไอตัวนั่งนี่คนละไอ้นี่กันนะ
อาจจะได้ก็ได้
มันอาจจะใส่ได้ก็ได้เนาะมาลองสุ่มกันโชะ มันเป็นผ้าผืนบางมากแทแดนโอ้โหอะไรเนี่ย
กระโปรงโอ้ยน่ารัก
กระโปรงเหรอนี่คือกระโปรง
แต่งตัว
มันคือชุดกระโปรงนี่แหละ
ชุดเดทอะ
ที่เห็นกระโปรงมันสั้นนะครับมันก็เป็นเพราะน้องมันตัวสั้นด้วยแหละนี่ใส่แล้วเป็นอย่างนี้ชุดกระโปรงแต่ว่าตัวนี้มันติดหางหน่อยหนึ่งนะถ้าเป็นตัวแบบว่า ชิวๆไม่มีหางอย่างเงี้ยมันก็น่าจะใส่ได้
ลองใส่นอนตัวนั่งดิ
ลองใส่กับตัวนั่งดูเนาะ มันก็ใส่กับตัวนั่งได้เนาะเนี่ย ใส่ได้เลย Baby Three เวอร์ชั่น 12 ราศีก็ใส่ได้เหมือนกัน เดี๋ยวชุด Baby Three อีกตัวหนึ่งให้คุณตากล้องสุ่มนี่ เราสุ่มอีกชุดหนึ่ง ขอตัวเท่ๆหน่อย เชฟ
ว้าวดีมาก สวยเลย
<laughs> สวยเลยอ่ะแล้วโอ้โห อุ้ยตัวนี้มันต้องเข้ากับ โอ้โหแต่แพนด้าตัวมันขาวอ่ะนี่เราลองใส่กับ
อ่า
น้องตัวนี้แล้วกันโอ้โห
ซีทู
กระโปรงแบบ C2 เซ็กซี่เวอร์
ใส่กับน้องคนนี้ได้ไหมอ่ะ น้องเดียวกันปะ
มันใส่กับมากะลองได้ไหมนี่ว่าใส่ได้ไม่น่าแปลกนี่ไงเฮ้ย
เออลองไหม
ทุกคน มันใส่กับน้องมากะลองได้แล้วแบบสวยนะ มันก็สมราคาดีอะผ้าผืนน้อย <laughs> นี่สวยเลยใส่ชุดอย่างนี้แล้วชุดนี้มันมีอยู่ข้างหลังอันนี้ไหมไม่มีเนาะเนี่ยมันไม่มีอยู่ข้างหลังนี้นะครับมันมีชุดมากกว่าที่เราเห็นมาเสร็จในส่วนของ Baby Three แล้วเดี๋ยวเราไปกันต่อ มาต่อกันที่ชุดนี้ครับ ตัวนี้ก็จะมี Doodoo Pants กับ Wendy Lucky Day นะครับซึ่ง2ตัวนี้มาจากค่ายเดียวกันคือ Doodoo Sugar เนาะ Doodoo Sugar ก็เป็นอีกค่ายหนึ่งที่ทำ arttoy ออกมาครับซึ่งตัว Wendy เขาน่ารักมากเลย อันนี้เราเคยเปิดกันไปแล้วครับนี่คือ arttoy กระป๋องเป็นแบบไอ้นี่แรกเลยว่าที่ทำเป็นกระป๋องอะซึ่งเราเคยเปิดไปในคลิป short ครั้งที่แล้วนะครับอันนึงนี่ที่ว่าเป็นกระป๋องอย่างเงี้ยน่ารักมากอันนี้น่าจะมีคนเขย่า รอดไปยุบเลยมาเปิดกันตัวแรก
ไม่ซ้ำ
ซึ่งตัวละครตรงนี้มันมีเยอะมากนะครับมันไม่ได้มีแค่เวนดี้เนาะมันมีแบบหลายตัวตรงนี้ซึ่งเราก็ไม่ได้รู้จักชื่อทั้งหมดเราเคยเปิดได้เห็ดไปแล้วเนาะน้องเห็ดนอนในกล่องโอ้โหน้องใหญ่มากเอาไม่ออก อ้ายผมกลัวมันหักมากเลย หนึ่งสองเชอะ นี่
กระถางกระถาง
กระถาง ได้กระถางมาก่อน นี่
อุ้ยเนาะ
น้องไอติมครับ
นั่น
น้องไอติม
แต่เราได้คนนี้อีกแล้ว
เราได้คนนี้ครั้งที่แล้วถ้วยอย่างนี้แล้วก็ได้น้องหน้าบูด ได้น้องนี้มาแต่หัวน้องน่ารักมากอ่ะนี่น้องเอา
แต่น้องชื่ออะไร
น้องชื่ออะไรวะหาชื่อดิ คอตตอนครับคอตตอนแคนดี้ปะมันคือสายไหม
อ่า มันเป็นขนขนนะ
มันเป็นขนเหมือนกำมะหยี่เนาะน่ารักดีอันนี้เท่าไหร่อ่ะจำได้ไหม179 บาทเองทุกคนน่ารักดีนะ
A few moments later.
มาเปิดอีกกล่องนึงครับจากค่าย Doodoo Sugar ตัวนี้จะเป็น Lucky Day Wendy Wendy เราเคยเปิดไปแล้วนะคลิป short แต่ว่าเป็นแบบตัวเล็กเพิ่งน่ารักมากนะขนเป็นกำมะหยี่ผมชอบอะไรที่เป็นขนกำมะหยี่มาก ที่จริงตัวนี้ครับผมแกะที่สะพานเหล็กมาแล้วนะแต่ว่ามาเปิดให้ดูว่าได้ตัวอะไร1 2 2 Lucky Day แต่น้องจะหลับแล้ว น้องตั้งไง
น้องนอนน้องนอน
อ๋อเหรอ นึกว่าแบบ
ตั้งเหมือนหมาโพนี่เลย
อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวท่านี่ น้องทำอะไรวะเนี่ยอ๋อมันตั้งท่านี้
น้องนอน เอาหมอนให้น้อง
โอ้ อ๋อมีหมอนด้วยเหรอ อ๋อนี่ทุกคนนี่ให้ดูตัวน้องก่อน น้องนอนแบบว่านอนตูดโด่งนอนแบบหลับปุ๋ยเลยแล้วก็มี นี่ครับหมอนที่แบบว่าอิงเข้ากับหัวของน้องพอดีแล้วก็จะมีผี ตัวนี้ นั่งที่ตูดอุ้ยมันดูด เป็นแม่เหล็กเป็นแม่เหล็กเจ๋งว่ะ
แม่เหล็ก
น่ารักดีนะตัวนี้เท่าไหร่จำได้ไหม360อันนี้ซื้อมาจากร้าน 4.0 Collector ที่สะพานเหล็กนะครับ
ชอบมากร้านเนี้ย
เสียดายคลิปหายไปร้าน
กว่า
4.0 Collector ดีมากนะมันคือเดี๋ยวผมขึ้นคลิปให้ดูด้าน นี้แล้วกันมันคือ
เรามีเหรอ
มีคลิปเก่า
อ่ะ
คือร้าน 4.0 Collector มันเป็นร้านที่มีฟิกเกอร์ตัว1ต่อ1จำได้ไหมที่เราเข้าไปมีโซโลมีลูฟี่อะไรพวกนั้นนะแต่ตอนผมไปตอนเนี้ยโซโลหายไปแล้วแสดงมีคนซื้อไปแล้วเหลือแต่ลูฟี่ร่างนิกะแต่ว่าเขามีร้านเปิดใหม่ร้านที่2นะซึ่งเราไม่รู้เขาเปิดใหม่ไหมเพราะเราไม่เคยเข้าไปโซนนี้เนี่ยโซนกินข้าวอ่ะศูนย์อาหารอ่ะเขามีร้านใหม่ตรงนั้นสวยมากแล้วแบบว่าพวก arttoy แบบว่าราคาถูกๆอ่ะเพียบเลยนะอย่างตัวเนี้ย360เองตัวนี้นะ ก็ไปตามกันได้เวนดี้ อันนี้เรามาจุ่มนี่คือดิสนีย์100 ปี 100 ปีดิสนีย์ครับอันนี้ก็จะเป็นถุงจุ่มซึ่งความพิเศษของมันคือโอ้โหดูดิ มากหน้าหลายตาจับหูดูก็ไล่ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรแล้วก็มีตัว secret ด้วยซึ่งพอเราเปิดมานะเว้ยดูอย่าดูอย่างตัวนี้ไอ้มิกกี้ตัวนี้ดูไอ้มิกกี้ตัวนี้ปุ๊บแม่งมีเงาอยู่ใน secret ด้วยเราจะรู้ไหมว่ามันคือ secret หรือสีมันจะประหลาดจะอะไรยังไงนะก็มาลุ้นดูกันซึ่งช่องของเรานะครับเปิด arttoy มาแล้ว ร่วมๆร้อยอย่างวะ100
ร้อยไม่ได้
ตัวยังไม่ถึงเนาะ40-50 ตัวแม่งยังไม่เคยได้ secret เลย ยกบล็อกอะไรไม่เคยได้ secret เลยนะอ่ะมาลุ้นกันอันนี้1จุ่มได้4ตัวเขาเขียนไว้ตรงนี้1จุ่มได้4ตัวของแท้จากดิสนีย์แต่เป็น
ขอแบ่งจุ่มมั่ง
ขอแบ่งจุ่มมั่ง มา1 2 3
เป่ายิงฉุบเลือก
จะมาเป่ายิงฉุบทำไมซองแม่งทึบหมดเลย <laughs> เราจะได้เป็นซองอย่างนี้4ตัว
เขาเอาอัน
นี่ตีลิก้า เปิดคนละตัวมาผมเปิดก่อน ไซส์มันประมาณเท่านี้ทุกคน
เดาไหมเดาไหม
เดาโอ้โห เดาไม่ออกหรอกมาเปิดเลย อย่ามานั่งนึกนั่งเดาว้าวอะไรเนี่ย โอ้ นี่คือใคร มาลีฟิเซนต์ป่ะใช่ป่ะไม่ใช่
นี่แม่สโนไวท์ไงใครบอกข้าเถอะใครงำเลือด
ชื่ออะไร ใครงาม แม่ใครงามชื่ออะไรไม่รู้นั่นแหละแม่มด
แม่มด
แม่มดหนังใกล้ออกแล้วครับ กาวกาดอทจะแสดงเป็นตัวนี้ถามกระจกทำไมวะทั้งที่ตัวเองคือสวยที่สุดอยู่แล้ว
ตัดไปตัดไปตาเขา ชิง
อะไรว้ายน่ารักอ่ะเฮ้ยได้เบแม็ก เบแม็กทำนิ้วยังไงโอเคตัวธรรมดาตัวธรรมดา
เหรอโอ้เหรอมันมี secret เหรอ
ไม่มี
เอ้า
<laughs> อะไรกันเนี่ยอุ้ยน่ารักอ่ะเฮ้ยงานเขาดีนะเว้ยมันไม่ใช่แบบว่าตัวเล็กแล้วแบบว่า
เออ
แบบกากๆนะเว้ย อันนี้ถุงละเท่าไหร่เนี่ยผมจำไม่ได้ถุงละประมาณ
200 กว่าบาทปะ300
ไม่ถึง
เหรอ
ร้อยต้นๆเองฉันหยิบมาถุงประมาณ100 180อ่ะตีไปประมาณนี้เนาะเพราะว่า ได้มา4ตัวผมว่าคุ้มนะแล้ว งานโอเคเลยดี detail โอเคเลย
ไม่หรออ่ะ
มาผมจะเปิดถุงที่3ชุบเฮ้ย นี่
อุ้ยรถ
เนี่ยน่ารักอ่ะไอ้รถยกจากเรื่องคาน่ะแม่งมาอยู่ในถุงนี้ด้วยน่ารักจริง
เออ โอ้ลูกชอบมาก
ลูกผมชอบมากเลยนะการ์ตูนเรื่องนี้แบบว่าแต่ชอบรถจากเรื่องนี้ไงรถมีตาซึ่งตัวนี้มันน่ารักมากอ่ะ รถยกฟันเหยินนะ นี่มีตัวคัดเช่าด้วย แม็กควีน
เขาอาจจะได้ก็ได้ขอได้ได้ไหมลูกชอบอุ้ยรู้เลยสีเขียวขนาดเนี้ย
โอ้โหสีเขียว
เออ
อ๋อรู้เลย
ไม่สุดเลย
ไม่ใช่ไงอาจจะเป็นมนุษย์ต่างดาว
น่า
อุ้ยไม้จริงด้วยว่ะ
อุ้ยแขนไปไหน
เอ้าแขนหาย หายจริงป่ะ ฮะมีไหมในเนี้ย What the fuck Hey
ไม่มีจริงเหรอ
เอ้ย แขนหาย
ไม่มีจริง
ไม่มีมันหล่นอยู่พื้นป่ะเธอ
ไม่ลน
ไปหลุดอยู่ถุงไหนป่ะวะงงที่สุดผมไม่เคยเจอนะ arttoy แบบว่าของหายอย่างงี้ฮะยังไงครับตัวนี้ โอ้โหว่าจะน่ารักกลายเป็นพิการพิกลพิการไปแล้วเนี่ยจริงๆทุกคนหรือมันเป็น secret วะตัวจริงเนี่ยมันต้องมีแขนกำหมัดลงมาอย่างนี้โอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่คิดว่านี่ยืนโอบเอวกันอยู่เนาะยืนโอบเอวกันอยู่ โอเคได้4ตัวนี้ ถ้าไม่นับว่าแขนหายผมถือว่าคุ้มราคานะมันน่ารักดีถ้าใครเป็นสาวกดิสนีย์ชอบนะมีตัวให้เลือกเยอะเลยแล้วก็งานรายละเอียดค่อนข้างดีอันนี้ไปหาเปิดกันได้ครับผมถุงละ100 กว่าบาทเอง นี่ครับจุ่มต่อไปของเราอามิตาฟูโทษนะครับเป็นคล้ายๆหลวงเจ๊เป็นอริยบทต่างๆของมนุษย์เรานี่แหละมีทั้งหมด8ตัวซึ่งแอคที่เป็น secret เลยคือตัวนี้ครับอามิตาฟูแต่งหน้ามาร์กหน้าอย่างนี้ปางมาร์กหน้า อันนี้ได้มาจากงาน clearance ปกติกล่องเนี้ยอยู่ประมาณ400 450เรามาลุ้นกันว่านี่คือเขาขายผมมา300นะแล้วมันมีสติกเกอร์ซ้อนอยู่อีกอันเห็นไหมผมจะแกะดูไว้ว่าก่อนจะเป็น300มันราคาเท่าไหร่แกะมาปึ้งเป็น250กูช็อกเลยนะเฮ้ยนี่เว้ย350แล้วมีสติกเกอร์อีกชั้นหนึ่ง มันมีอีกชั้นหนึ่งอยู่ข้างล่างผมจะแกะอีก เฮ้ทุกคน มันเคยราคาทั้ง430นี่คือราคาแบบว่าปกตินะของ arttoy เนาะมาคอใหม่ๆก็จะ400บวกแต่เราได้มาในราคา300ที่งาน clearance มาลุ้นกันเลยว่าได้ตัวอะไร ผมอยากได้ secret นะที่เป็นปางมาร์กหน้าตลกดีตลกดี เชนแชนโอ้ตัวนี้มีฐานน่าจะเป็นปางกินบุฟเฟ่ครับ Eat whatever you want ปางบุฟเฟ่แน่นอนเป็นใบบัวอย่างนี้ เชนแน นี่ครับอมิตาฟูนั่งบนใบบัวแล้วก็ถือช้อนส้อมปางฉันเพล น่ารักไหมอย่าพูดเลย <laughs> โอเคไหม ไปกันต่อ ตัวนี้ครับจับรางวัลได้มาผมไม่รู้ชื่อด้วยซ้ำมาจากค่าย CQ Toy มั้งมีซี่มีอะไรสักอย่างนะซึ่งตัวเนี้ยผมตั้งใจว่าจะแจกนะครับในตัวนี้นะครับผมก็จะแจกในคลิปนี้เลยคลิปยาวคลิปนี้เลยเนาะ มาคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้หน่อยแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับผมเช็คได้นะว่าใครกดหรือไม่กดเดี๋ยวเอาชื่อไปสุ่มกองล้อลุ้นเลยว่าใครจะได้ถ้ามี50ชื่อผมก็ใส่ไป50ชื่อนั่นแหละนะแจก1ตัว ซึ่งตัวเนี้ยผมขออนุญาตเช็คการ์ดดูก่อนว่ามันไม่ใช่ secret <laughs> ผมขออนุญาตเช็คการ์ดดูก่อนนะเพราะถ้าใช่ secret ผมก็ขอเก็บไว้เถอะเนาะ ตัวนี้ผมขอเช็คการ์ดเฉยๆนี่ครับน้องจะมีทั้งหมด6ตัวแล้วก็ secret 1ตัวรวมเป็น7ตัวนะแต่ผมอยากได้ผมคงอยากได้ secret แหละแต่ผมไม่รู้จักน้อง นี่ครับได้ตัวโรบินฮูด เราได้ตัวโรบินฮูดมาเนาะน้องจะเป็นเหมือนแบบว่ามันมีหลายตัวนะมันเป็นเหมือนแบบว่าจากดิสนีย์เรื่องต่างๆเห็นไหมโอเคก็ตัวเนี้ยได้โรบินฮูดใครอยากร่วมสนุกนะครับก็ฝากคอมเมนต์แชร์กดไลค์และกดติดตามช่องผมหน่อยเนาะแล้วก็เดี๋ยวเอาชื่อไปสุ่มกองล้อ
Nice.
อันนี้นะครับเราสั่งมาไม่ได้ได้จากสะพานเหล็กนะมาจากงานของค่าย Toy City ซึ่งดูกล่องเขาดิครับเขาให้กล่องมาน่ารักมากเลยนี่คือกล่องของค่าย arttoy เขาเลยนะ กล่องเขาดีมากเลยเนาะ สวย Little Childhood ก็แต่ละตัวมันมีกิมมิคของมันนะลูกเล่นของมันเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ตัวอะไรถ้าเป็นผมนะผมอยากได้ ตัวนี้กระรอกบิน ใช่ไหมเหมือนกระรอกบินนะ มาชุบ โอ้ยเขาห่อถุงใสมาอย่างนี้ spoil เดใช่ไหม ตัวน้ำตาลนี้ได้หมี คนได้หมีไม่ได้ secret อีกแล้วคลิปนี้ เปิดมากี่คลิปแล้วคลิป short กี่คลิป ขออนุญาตฉีกเลยแล้วกัน secret ไปอยู่ที่พี่น้อยหนึ่งหมดแล้วพี่แบ่งให้ผมบ้างดิจริงๆน้องตัวนี้ชื่อมิกะนะครับโห น่ารักนะเนี่ย แอบคล้ายเบบี้ทีมากาลองอยู่นะไอตัวที่ห้อยข้างบนเนี่ยเนาะ น้องขนฟูมากแล้วก็มีหน้าอยู่ข้างใน ผมไม่เข้าใจว่าน้องตัวนี้ทำอะไรได้นะเมื่อกี้ผมไปปลดเชือกน้อง <laughs> แล้วหน้าน้องมันอยู่ตัวกิมมิกตัวนี้ครับน้องสามารถแบบว่าปลดเชือกตรงนี้ได้ขี้อายก็หด หน้าเหลือเท่านี้ไม่เห็นหน้า น่าจะอย่างนี้นะ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับคลิปเปิด arttoy ที่เราได้มาจากงานที่สะพานเหล็กแล้วก็ อื่นๆด้วยนะ ถ้าใครมีโอกาสไปเที่ยวสะพานเหล็กนะครับ วันเสาร์อาทิตย์เนี้ยลองไปดูที่ชั้น 6 เขาอาจจะจัดงานอยู่ก็ได้ ซึ่งผมไปก็บังเอิญไปเจอพอดี แต่ว่าโชคร้ายหน่อยนึงที่ว่าไฟล์คลิปมันเสีย ผมไปถ่ายชั้นอื่นด้วยนะ แล้วไฟล์คลิปมันเสีย ผมไม่สามารถเปิด ไม่สามารถเอามาตัดได้ ก็ไม่เป็นไร ถือว่าวันนี้เราได้มาเปิด arttoy ให้ดูกันในคลิปยาวเนาะ ถ้าใคร อยากไปดูคลิปสะพานเหล็กแบบว่ายาวๆไปดูชั้นอื่นบ้างอะไรเงี้ย ก็ย้อนไปดูคลิปเก่าของผมได้ครับ มีอยู่2คลิป เป็นคลิปสะพานเหล็กของเดือนพฤษภาคม แล้วก็ช่วง ต้นปีที่แล้ว น่าจะประมาณนั้นนะ ต้นปีที่แล้วมีอยู่ด้วยกัน2คลิป ชั้นอื่นเนี่ยมันก็จะคล้ายๆเดิมแหละ ตัวฟิกเกอร์ ตัว arttoy ตัวร้านอื่นๆอะไรเงี้ย ก็ยังคล้ายๆคงเดิมอยู่เนาะ ของใหม่ก็มันก็ยังมีมาไม่เยอะ ส่วนใหญ่ของใหม่เนี่ยก็จะเป็นพวก arttoy ซะมากกว่านะ แล้วก็ พิเศษตรงที่ว่าในคลิปเนี้ยมันได้ไปเจองานที่ว่ามีสินค้าลดราคา หรือว่าใครอยากจะดูคลิปสะพานเหล็กแบบว่ายาวๆเลยที่มันอัปเดตล่าสุดนะ ไปดูช่องนี้ได้ครับ เดี๋ยวผมขึ้นให้ด้านนี้ ช่องบูมสไตเกอร์เขาเพิ่งไปถ่ายมาเมื่อกลางเดือนกันยาที่ผ่านมา แล้วเขาเพิ่งลงคลิปไปเมื่อเนี่ยปลายเดือนกันยานี่เอง ก็ไปดูช่องเขาได้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย แล้วก็อย่าลืมคลิป short นะครับ ร่วมกิจกรรมแจกชุด Baby Three 2 ชุดนะ มาคอมเมนต์กันได้ในคลิป short คลิปนั้น รอติดตามดูนะ แล้วก็ของคลิปนี้ก็มีเหมือนกันครับ นี่แจกน้อง เมอร์รี่น้องอะไรสักอย่างเนี่ยนะ ที่ดูกันไปในคลิปเนาะก็คอมเมนต์ร่วมกิจกรรมกันได้ทุกคนแจกจริงๆนะ โอเคทุกคนไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย